สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่องดาวพระศุกร์ Channel จ้า วันนี้ขอนำเสนอเมนูลอดช่องใบเตยค่ะ ไปดูวิธีกันเลยค่ะทุกคนก่อนอื่นค่ะเราต้องเอาใบเตยมาหั่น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 ก่อนค่ะ หั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วค่อยมาปั่นค่ะอ้าวน้องสลาดิฉันนี่มาเห็นยืนเฮ็ดหน้าแผ่แว่อีหยังอยู่นี่ <laughs> สมาชิกร่วมขบวนการของเราก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะทุกคน หลังจากที่เราปั้นใบเตยแล้วเราก็เอามาคั่นเอาน้ำใบเตยค่ะ เอาน้ำเขียวเอากลิ่นหอมของใบเตยค่ะ คนนี้ก็คือย่าแดงค่ะ เจ้าของสูตรของเราเองค่ะแทมแทมแทมอ่ะทุกคนขอคั่นเวลาก่อนนะคะ ทีมงานอุ่นอัวหิวข้าวค่ะ อันนี้ก็เป็นคุณย่าของเรานะคะ เป็นคุณย่าค่ะแม่ย่าเฮาเองค่ะนี่ตำแจวค่ะ เห็นบ่ปลาแดกเห็นบ่ปลาแดกตอน เห็นบ่สุโรซองน่ะเราใส่เบิดเลยได้นั่นน่ะ ว่าไม่ได้ค่ะ ความนัวต้องยืนหนึ่งจ้า มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะตำบักหุ่งค่ะทอดไก่ทอดหมูจ้า หลังจากกินข้าวแล้วก็มาดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ก็เอาแป้งมาผสมค่ะ มาผสมกับน้ำใบเตยที่เราเตรียมมานะคะ คุณย่าเพิ่นก็สิใส่มือคั่นแป้งให้เข้ากับน้ำใบเตยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปตั้งไฟอ่อนๆ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆจ้า
วิธีการทำลอดช่องนะคะ เราต้องกวนค่อยๆกวนนะคะกวนแรงไม่ได้เดี๋ยวมันจะเป็นตัวแล้วก็จะเป็นแสง
นั่นแหละค่ะทุกคนวิธีเฮ็ดของเราก็ต้องกวนกวนจั่งซั้นล่ะค่ะ จะวางมือบ่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมันจะไหม้ก้นหม้อนะคะ ทุกคนเราต้องกวนไปเรื่อยกวนไปเรื่อยค่ะ ห้ามวางไม้พายเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นผิดสูตรของเราค่ะอ้าวต่อไปเปลี่ยนมือกวนจ้าเจ้าของสูตรมากวนเองค่ะบ่ได้เด้ค่ะบ่ได้เด้ห้ามผิดสูตรเด็ดค่ะ คุณย่าแดงเจ้าของสูตรเพิ่นกะเข้มงวดสุดๆค่ะ ในการทำของหวานค่ะ กวนเองเลยจ้า กวนไปสักพักนะคะ เห็นบ่เนื้อแป้งก็เริ่มเริ่มจะได้ที่แล้วค่ะ เริ่มจะได้แล้ว
คุณย่าคะเบิ่งวิธีเบิ่งเบิ่งแนวใดคะคุณย่า
จ้ะ
ยกไม้พายขึ้นแนวใดก็ค่ะ
มันไหลซิกๆแนวนี้
อ๋ออันนี้ได้แล้วบ่ค่ะ
อันนี้อันอันนี้ยังค่ะยังบ่ทันได้ค่ะยัง
นี่มันไหลแล้วนี่ได้แล้วนี่ไหลแนวนี้ไหลละ
แต่อันนี้นี่ได้อยู่
ใกล้
ได้แล้วได้แล้วเพียงแต่มันสิตัวใหญ่
เอ๊ะจังไหนกันไปไป
เอาเทโลด
อันนี้
เอาเทโลดอืม
โอ้
เทลงปุดๆเลยปุดเลยเทเลย
มันสิล้นแล้ว
เราสิหล่นแล้วพอกัน
พอก่อน
มันยังบ่ทันความร้อนบ่พอ้
โอ
มันข้นโพดมัน
ถ้า ถ้ามันได้นี่สีมันสิบ่ออก
ถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปก็คือเป็นข้าวปาดแม่นบ่บัดนี้
แม่นเขาต้องมีส่วนผสมเขากับปาดใส่หยังน้ำแข็ง
อย่าเตะขาโตเด้อ
เอาน้ำแข็งใส่อีกอยู่บ่
พอแล้ว
พอแล้วมันเย็นจัดแล้วนี่
นอกเอิ้นนอก
แม็กรุ่น
ลอดปล่องนะนี่คือลอดปล่อง
ซอยถือจ้า
อืม อาจารย์เมียนดอก
เอาสิได้อาบน้ำนอนเลยเรื่องของเรื่อง นอนสี่ทุ่ม
สายยันถ้าอยู่ดอกสายยันอยู่
โอ้หอมหอมหอมมากเลยค่ะหอมมากเลย
นั่นแหละค่ะทุกคนหลังจากที่เฮากวนแป้งได้เรียบร้อยแล้วนะคะเฮาก็จะเตรียมน้ำเย็นเพื่อมารองรับตัวลอดช่องที่มันจะตกลงไปค่ะเราก็เทแป้งลงไปเลยจ้าลงไปในพิมพ์ที่มันมีรูที่เป็นให้ลอดช่องมันลงไปนะคะทุกคน มันก็จะเป็นตัวสวยๆเรียวๆค่ะ สัมผัสแรกที่ได้รับเนะคะคือหอมมากๆเลยค่ะหอมใบเตยที่สุด น้ำที่เราเอามาลองลอดช่องนะคะก็เป็นน้ำเย็นจัดนะคะทุกคนเพื่อจะให้เขาเซตตัวแป้งให้เป็นตัวลอดช่องให้สวยนะคะหลังจากที่เราลงมือทำตั้งแต่หกโมงแลงนะคะขณะนี้ก็ประมาณสามทุ่มครึ่งแล้วค่ะทุกคน ทีแรกว่าจะทำสองหม้อค่ะทุกคนดูเวลาแล้วไม่ไหวไม่ไหวค่ะ โอ้ยทุกคนเมืองติลาสวยมากสีสวยมากค่ะสีจากธรรมชาติเลยนะคะจากใบเตยสดๆเลยจ้ะถ้าแป้งเริ่มยดซ่าแล้วเราก็จะใส่ตัวบีบลงซอยนะคะ ดันลงไปอย่างนั้นเลยจ้ะมันก็จะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ตัวยาวแล้วแต่เราเลยค่ะปรับเอาได้เลยจ้ะ พี่น้องถ้าจะหากินลอดช่องเฮ็ดจากใบเตยแท้ๆแบบนี้บ่มีแล้วค่ะพี่น้องอยู่ตลาดนี่บ่มีแล้ว อันนี้เราทำเองค่ะกลิ่นหอมมากค่ะทุกคนหลังจากที่เฮาเฮ็ดลอดช่องไว้เมื่อคืนนะคะตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องมาเตรียมกะทิค่ะขณะนี้เป็นเวลาตีห้านะคะรอบนี้เราใช้กะทิกล่องนะคะทุกคนเพราะว่าเวลากระชั้นชิดมาก เฮาก็สิเอาน้ำเชื่อมแล้วก็น้ำกะทิมาผสมผสมกันนะคะ ความหวานความมันก็เอาตามที่ทุกคนพอใจเลยค่ะ นี่หน้าตาของเฮาก็มาแล้วเป็นไดค่ะทุกคนของหวานแล้วแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดของคาวต่อเลยค่ะทุกคนทอดไก่ของเราจ้า เฮาต้องรีบเตรียมของค่ะทุกคนเพราะว่าเฮามีงานตอนเช้า ขอซิมก่อนหมู่ค่ะทุกคนขอซิมเบิ่งก่อนว่าแซ่บบ่ได้แค่กินนี่ก็ให้สิบเต็มสิบแล้วค่ะทุกคน มาถึงคิวดิฉันแล้วค่ะก็ก่อนหมู่ไปเลยค่ะ ยั่วๆเลยจ้ะ สัมผัสแรกที่ดาวได้รับนะคะทุกคนก็คือมันหอมมากมันหอมใบเตยค่ะทุกคน ความหวานมันกำลังดีเลยค่ะหากินจากที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะต้องทำเองค่ะ ถ้าจะถามว่าทำขายไหมก็คงจะไม่ทำอะค่ะเพราะว่าต้นทุนมันสูงนะคะทุกคนถ้าให้น้อยลูกค้าก็อาจจะไม่พอใจเป็นได้ มื้อนี้ก็ถืกใจดาวพระศุกร์หลายค่ะทุกคนถ้าเว้าเรื่องของหวานนี่ถืกใจหลายสู้ตายค่ะเรื่องของหวานนี่ดาวสู้ตาย แซ่บจนต้องยกนิ้วโป้งให้เลยค่ะทุกคนดาวก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เขามาเบิ่งคลิปดาวนะคะก็ขอกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ดาวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอย support ค่ะ